ก็จะ ช่วงประมาณแบบเดือนที่สามเดือนที่สี่เริ่มเครียดละเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเออเราก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เราเข้าวงการมาสิบห้าปีเนี่ยเราเป็นคนที่เวลาทานอะไรเนี่ยมันขึ้นเร็วมากและมันลงยากมากมันลงช้า
อืม อืม
แล้วสามีทำกับข้าวให้ทานตลอด
ไม่แล้วหมอชอบเป็นคนชอบกินแป้ง
ใช่
เออ
ใช่
กินขนมปังกินเส้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หมอเขาชอบทานของอร่อย
ใช
เออ
ไข่เจียว่ข้าวเหนียวอ่ะคือชอบมาก
แล้วสามีทำ ฉันเห็นสามีฉันดูในไอจีมันแฟนมันอะไรวะ
ทำอาหารดีม
ทำอาหาร
อร่อย
าก
แบบ
มาก
ขนาดพวกไอซีพวกอะไรบอกแล้วว่าไปกินข้าวบ้านอีมอเนี่ยอิ่มท้องสุด
คุ้มสุดแล้ว
เออ
เออหลอด
ไข่เจียวกับข้าวสวยบ้านอีมอยังอร่อยเลย
อร่อย
จริงเหรอ
จริง
จริง
อันนี้
นี่ไปทุกทีคือขอทุกทีเลยอ่ะ
ส่วนบ้านอีชมไม่ค่อยมีของกินเหรอ
โอ้
โอ้ยบ้านชม
อะไรมึงเบะปากใส่มันทำไม
ล้น
บ้านนี้ไม่เคยขาดเลยค่ะ
ไม่ตอนไหน
เหรอ
พี่หน่องเจี๊ยบ
ก็มีข้าวกินอ่ะ
ไปสามคนพี่หน่องเจี๊ยบทำนึกว่าเป็นยี่สิบคน
แต่บ้านนี่เขาจะแบบว่าทำแบบเซ็ตเลย
ใช่
ใช่ก็คือก็มีช่วงนั้นแหละช่วงเดือนที่สามเดือนที่สี่ที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องรีบกลับมาทำงานแล้วเนี่ยกลับมาถ่ายรายการเนี่ยแหละแล้วก็รู้สึกทำไมมันไม่ลงสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายไหมแม่มีตอนนั้น
ออก
ก็ออกบ้างค่ะแต่ว่าไม่รู้ตัวว่ามีลงยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นคนอ้วนอ้วนง่ายแต่ลงยาก
ใช่ลงยากค่ะเพราะฉะนั้นมี่ก็ ก็มีจุดที่เครียดนะก็มีจุดก็มีร้องไห้บ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมแบบ
น้ำหนักไม่ลงอะไรเงี้ยเหรอ
crying crying
มันไม่
บางคนจะเคยที่
ห้ามใคร
crying
ผู้หญิงสวยๆอ่ะ
ทักห้ามใครทักห้ามใคร
ใช
ห้ามห้าม่เลย
ทัก sensitive sensitive
ตอนนั้นเป็น
sensitive มาก
มาก
ส, สภาพจิตใจมันเป็นยังไงคุณยายแอม
คือ
อ่อนไหว
คือพี่หนุ่มต้องเดินมาบอกว่า พี่พูดแล้วนะพี่พูดแล้วนะอาตาแอมอันนี้พูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอแบ่งคิวกันอย่างนั้นเลยอ่ะคุณยายยอดต้องไปให้กำลังใจไง
ไม่
ก็เราก็แบบว่า
ไม่ยอดพูดไม่เป็น
พูดไม่เป็นก็
ยอดแบบมอ
ก็จะโทรมา
มอยังอ้วนอยู่เลยอ่ะ
แต่ฉันว่าคนที่พูดไม่เป็นที่สุดคือยายนี่
ไม่ไม่คือหวานนะเป็นแนวแบบเออช่วงนี้มอมันผอมแล้วนะแต่ถ้าอ้วนบอกบอกแอมรูปนี้อีมออ้วนนะเว้ยแต่อ่ะทำไมรูปนี้อีมอผอมแล้วคืองงไปหมดเลยอ่ะ
อืม
อืม
แอมเป็นคนเดียวที่กล้าเข้าไปคุยกับมัน
คือต้องมีคืออย่างเขาเนี่ยกดดันมากก็ไม่ได้ก็คือต้องมีระยะก็คือต้องรู้จังหวะเขาอะบอกน้องมอช่วงนี้แบบอบอิ่มนิดๆนะคะตรงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือค่อยๆสอดแทรกเข้าไปอะเพื่อไม่ให้เขากดดันเพราะตัวเขาอะคือเป็นคนที่แบบกดดันตัวเองอยู่แล้ว
อ่าฮะเดี๋ยวจะเครียดมากขึ้น
ถ้าเราไปเพิ่มแรงกดดันเขาคือมันกลายกลายเป็นเขาเครียดอะแต่เราก็จะเตือนอยู่อะช่วงนี้ลง story อะกลางคืน สามสี่ ทุ่มเอาละ story ของกินมาเป็นสิบอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตลอดเลยถ้าพี่มดสังเกตนะ
โอ้ยปวดแล้ว
ไอ จี story อะจริงๆ
มันกินกลางคืนเหรอ
ก็ต้องทักบ้าง
กินกลางคืนกินกลางคืนตลอดเออ
เออว่าน้องกินเยอะไปแล้วนะอืม
Sunday Sunday กับคุณหนุ่ม Sunday คุณหนุ่มโอ้โห
สวัสดี
story ของกินสิบอย่างทุก Sunday
อาหารชั้นเลิศอาหารชั้นเลิศ
ไม่อ่ะไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะแต่ณจุดนั้นเนี่ยคนที่ให้นมลูกเนี่ยปั๊มนม
มันต้องการ
อ่ามันใช้พลังงานเยอะ
เราก็รู้สึกว่าเราต้องแบบว่า
โหยมัน
ใช
เรา
โหยใช่
แต่
่
เราเรา
ไหม
ฉันเห็นสามเดือนผ่านมาเนี่ยแ
โหยแล้วเรานี้
อืม
กผอมปุ๊บปุ๊บ
ลงเร็ว
ม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มาก
าก
ปุ๊บ
อ่ะตอนเนี้ย
แกผอมเร็วจริง
ไม่มีไม่มีคำคำพูดออกมาเลยนะว่าพับพับพับ
เออไม่มีไม่มี
แก
พับกลับไม่มี
ยอดโทร
ผอม
แล้วนะ
มามอมออ้วนไม่มีละไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่เพราะว่านี่ไงมีไหปลาร้าขึ้นแล้วทุกอย่าง
เออ รู้ว่าตัวมันเล็กลงได้
อ๋อสังเกตแต่ตรงนี้สังเกตแต่ปลาร้า
ใช่ผู้หญิงคือผอมคือต้องมีไหปลาร้านะ
มากจริง
ทำไงอ่ะน้อยมี่
ก็คือจริงๆแล้วว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยคืออย่างที่อย่างที่ทุกคนบอกมีเป็นคนชอบทานมากแล้วก็พอทานเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
คือคือถ้าจะลดน้ำหนักแบบไม่มีตัวช่วยเนี่ยเราก็คือต้องลดปริมาณอาหารแล้วก็ต้องงดสิ่งที่เราชอบ
อืม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ถูก
มากๆมันเหนื่อยมาก
โอ้ ย
เหนื่อย
อืม
แป้งเอ่ยอะไรเอ่ยขนมปัง
น้ำตาลเอย
เออก็ต้อง
นู่นนี่
ชานมไข่มุกอีกโอ
ลด ใช่
เราขา
้ย
ไหม
ดกันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
แต่เราก็รู้สึกว่าแต่ถ้าลดแบบนั้นมันก็ไม่ enjoy ชีวิตและเราก็กลายเป็นแบบไปกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยกลายเป็นไม่กินอะไรเลยหรือ
จริง
อ่า
ไม่
เออ
กินคำสองคำมันก็ไม่ happy
ยิ่งเครียดอ่ะยิ่งไม่ลงด้วยนะ
เพราะจะ
ใช่
ใช่
กินมากขึ้น
ใช่
มันจะแบบมันจะ
มันจะนอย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 อ่ะ
มันจะนอยแล้วแบบว่าเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบช่างมันเถอะแต่แต่ประมาณสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือมีก็โชคดีที่เออพี่แอมก็บอกว่าเออน้องลองตัวนี้สิมีก็
อืม
อืม
เลยไปทาน Callox
Callox คือ
Callox เนี่ยเป็นเป็นเอ่ออาหารเสริมที่ที่ช่วยมี่ลดได้โดยที่มี่ไม่ต้องลดน้ำหนักได้โดยที่มี่ไม่ต้องลดของที่มี่ชอบ
อ่า อ่าฮะ คือทานได้ตามปกติ
อืม กินเหมือนเดิม
มันเป็นสารสกัดจากยีสต์ซึ่งมันไปกดแบบสิ่งอย่างสมมุติเราหิวหรือเราอยากกินหวานหรือเราอะไรอย่างเงี้ยมันไปกดสิ่งเนี้ยในในในตัวของเราแล้วเรา
ต้อง
อ่า
ก็จะทำให้เราแบบ ไม่อยากกินจุกไม่อยากกินจิก
อืม
แล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะทานสิ่งที่เราชอบได้แบบตลอดเวลาคือพี่นุ่นชอบทานสปาเกตตี้พิซซ่าข้าวเหนียวแป้งต่างๆ
ชอบกินแป้งเออฉันก็
มากินแป้ง
ชอบเธอก็ชอบฉันก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยคืออย่างที่เห็น
ใช่ฉันขาดไม่ได้
สามสี่ เดือนที่ผ่านมาคือฉันลดแบบ
กิน
พรวดเดียวเลย
ไม่มีอาการโหย
จริง
ไม่มีเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่มี side effect บางคนบอกว่าอย่างที่ผ่านมาไม่เคยตอนช่วงที่แบบว่าถ่ายละครเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเรากินเยอะ
อืม
เราอ้วนเราก็ไปพึ่งยาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นอะเห็นได้ชัดเลยแบบ
อืมอืม
ทานสองอาทิตย์เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง
เออมันโยโย่
แถมยังเป็นโรคประสาทเหมือนอีนี่เนี่ยนี่กินยาลดความอ้วนอีนี่เป็นเป็น
นี่เป็นประสาทนะ
ทำไมอ่ะ
ประสาท
เป็นประสาท
มันขึ้นขึ้นลงลงฮอร์โมนก็
จริง
นี่เป็นประสาทอยู่เนี่ยพูดกับคนบ้าๆอยู่
ดับ
บ้าๆแต่ได้ตังค์ไม่เป็นไรหรอก
พูดกับคนบ้าอยู่
เออเราก็เลยรู้สึกแต่อันเนี้ยคือมี่รับรองได้เลยคือมี่ทำมาสี่เดือนเนี่ยไม่ไม่มีผล
เออ
side effect อะไรเลยแล้วก็คนรอบข้างก็แบบว่าเอ้ยทำไม
happy อารมณ์ด
อารมณ์ดีแล้วก็
ี
enjoy ทานทุกอย่างได้ออกไปเดทกับสามีได้แบบไปนู่นไปนี่เที่ยว
เลี้ยงลูกแบบ
คือชีวิตไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
ได้ ไม่ต้องคิดอะไรเลยฟรีมาก
มันฟรีแล้ว อ๋อ
ฟรีแล้วรู้สึกไม่กดดันไม่เครียดไม่อะไรเลยอะชีวิต
เออเจ๋งอ่ะ
happy มีความสุขที่สุดอะ
แต่มันก็โดนมันก็ผอมลงเร็ว
ผอมลงจริง
กินยังไงกินยังไงอยากรู้แล้วกินยังไงจะผอมเนี่ย
ผอมลงมาก
คือมี่อะสำหรับตัวมี่เองนะคะมี่ทานสองเม็ดก่อนอาหารสิบห้านาที
อืม
สิบห้านาทีแล้วก็
วันเดียวครั้งเดียวเหรอ
ก็ถ้ามี่ทำมี่ก็สองมื้อ
มื้อใหญ่ถ้ามีมื้อใหญ่ด้วยก็
อ๋
เที่ยง
ช่วยได
อ
กับเย็นอะไรอย่างเงี้ย
้
อ๋อ
ค่ะมี่ก็จะทานสองเม็ดก่อนมื้อสิบ สิบห้านาทีประมาณนี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็
อ่าฮะ
พี่กินได้เต็มที่เลยอะแบบเอาจริงๆไม่ไม่ได้พูดเวอร์นะเต็มที่ได้จริงๆแล้ว
อืม
เอาให้กระหน่ำ
ทุกคนจะเห็น
อืม
ใน ไอ จี ของมี่ว่าแบบเฮ้ยแบบ
ก็ยังกินปกติอยู่เหมือนเดิม
กินปกติกินทุกอย่างจริงๆเอ่อเดือนแรกเนี่ยค่ะลดเยอะเดือน
เดือนหนึ่งลดได้กี่โลมี่
แต่เขาบอกว่าอย่าไปดูที่น้ำหนักเวลา
แรกเนี่ยมีลดประมาณ อย่าไปดูที่น้ำหนัก
อย่าไป
ให้ดูที่
ดูที่ดู
ดูที่น้ำหนักให้ดูที่
สัดส่วน
ดูที่
ที่สัดส่วน
ดู
เชฟเรา
สัดส่วน
ดีกว่า
สัดส่วนใช่
ทุกวัน
ใช่
อย่างบางทีเราไปออกกำลังกายเนี่ยอาทิตย์แรกมันจะลดพรวดเลยนะแต่อาทิตย์ต่อมาอาทิตย์สองอาทิตย์สาม
ใช่
ไม่ลงเลย
คือมันจะไม่ลงแม้แต่ขีดเดียวเลยด้วย
อืม
ใช่
จริงๆอืม
แต่แต่สำหรับมี่มีลงเยอะเยอะมากๆจริงๆไอ้สิบโลที่เป็นห่วงกังวลตอนแรกนี่ก็ไม่มีละ
หายหมดแล้ว
ก็หายไปเลย
หายไปหมดละ
โอ้ยเจ๋ง
ใครสนใจยังไงติดต่อได้ที่ไหนบ้างฮะ
ใช่ ถ้าใครสนใจนะคะก็ search Google ได้เลยนะคะจะ search ในออนไลน์ต่างๆก็ search กันได้เลยนะคะก็ Callox นะคะพิมพ์ C A L L O X นะคะก็ Callox ได้เลยค่ะขอบอกเลยว่าแบบ
Perfect
มั่นใจมั่นใจมากๆจริงๆในตัวนี้จริงๆ
มันปลอดภัยด้วยนะคุณมัน
สั่งซื้อมีตัวแทนมันปลอดภัยด้วยใช่ไหม
ปลอดภัย
ปลอดภัยใช่
ปลอดภัย
ปลอดภัยใช่สั่งซื้อกันได้
มันปลอดภัย
ซื้อกับตัวแทนเท่านั้นเนอะ
เลยค่ะ happy
ฮะ
ของ Kellogg's อ่
มากๆ ใช
นะ
่า
สั่งจากตัวแทนที่ไหนบ้างเอาอีกครั้งหนึ่งถ้าสมมติใครสนใจติดตามได้ที่ไหนบ้างฮะ
เอ่อ Google Search กันได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า C A L L O X นะคะ Callox นะคะ พิมพ์กันได้เลยง่ายมากค่ะ ตัวแทนทุกคนจะขึ้นมาหมดเลยค่ะ
โอเค
โอ้เยี่ยมเลยโอเค
โอเค ดูแล้วน่าทานด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะวันนี้มาทั้งกลุ่มขอบคุณคุณยอดที่โยนใส่เพชรเยอะๆนะเดี๋ยวนี้นะใส่เพชรเยอะ
เพชรหรือมู
โอ้
มูหนัก
เนี่ยดูดิ
โอ
เหมือนกัน
มู
ที่
้
มูงั้นเลย
จริงบ้านเนี่ยเดี๋ยววันหลังมาอีกเรื่องมูเตลูบ้าน
อีนี่เขาโอ้โห
โอ้โห นี่ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่
ลูกเขาอ่ะมีเป็นร้อยนะ
เหรอ
กุมารน่ะอยู่
เต็ม
จริง
ในห้อง
บ้าน
เป็นร้อยเลย
จริงเหรอ
โอ้
และ
จริง
โห
ห้องนางอยู่ข้างบนห้องฉันอยู่ข้างล่างฮะ นางไม่อยู่ห้องแต่ดิฉันได้ยินเสียงกึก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 ตอนนอน
วันหลังเดี๋ยวกลุ่มแก๊งนี้มา
ลูกๆคุยกัน
จริงๆ
อีกนะนะกับ
มามา มาแทนพี่เชาก็ได้มาแทนพี่น็อตเลยได้หมดเลย
พี่น็อตละคร
ไม่ต้องแทนไม่ต้อง
สับปากหวาน
เยอะ
ไม่
แทน
เจี๊ยบยังมีอยู่ไหม
อยากจะให้คนบ้ามาจัดรายการ
สับปากหวานเจี๊ยบอ่ะติดตามได้ที่ไหน
มี ก็ฝากรายการสับปากหวานเจี๊ยบด้วยนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ L'Officiel Underground ด้วย ดิฉันเห็นไหมคนบ้าไปอยู่ในรายการของ L'Officiel ได้คิดว่าไง
เออ
ฝากด้วยนะ
แต่งหน้าสู้ตายขอบคุณทุกท่านมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
มากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากแคลล็อกด้วยนะคะ
อ้าว ช่วงหน้าน้องอายจากนักแสดงสงครามนางงามนะฮะ
ครับผม
ครั้งหนึ่งเขาเคยมาสัมภาษณ์เราว่าอยากเป็นนักธุรกิจ
ครับ
แต่วันนี้เขาไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรแต่เขาจะเป็นตัวแทนเนี่ยทำยังไงจะเอาสินค้าทั้งหมดไปสู่ตะวันออกกลางได้
อ่า อืม
ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นของกินพวกแชมพูสระผมสินค้าโอท็อปทั้งหลาย
ครับ
อันนี้ฮะวันนี้ตะวันออกกลางเป็นอีกตลาดสำคัญ
ฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามารู้กันฮะ
สักครู่เดียวครับ